โอ้
ออกไปซ้ายนิดนึง
จิก พรุ่งนี้นะครับคุณผู้ชมแฟนๆพรุ่งนี้จะมีงานกาล่านะครับ
ขวาก่อน ผู้หญิงขยับซ้ายนิดนึงขยับขวานิดนึงคนละนิด
ตอนเช้าสาวๆเนี่ยครับจะไปทำการบริจาคเลือดนะครับแล้วก็
ให้มัน ห่างนิดนึงเห็นไหมคะเพราะว่าถ้าใกล้กันมันจะอยู่แบบนี้
คอยเตรียมตัวกินข้าวนะครับ
ห่างกันนิดนึงแบบนี้
แล้วก็เตรียมตัวนะครับตอนเย็นเพื่อที่จะเข้าสู่งานกาล่าครับโอ้โห
นะคะ โอเค สวย
โอ้โห
สวยเลยสวยเลย สวยเลย
โอ้โหดูนี่
body ทุกคนแบบเข้ากันหมดเป๊ะกันมากเลยลูก
คนดูบอกว่าดูนางงามเท่ากับผิดดูพี่ทหารเท่ากับถูก
เป็นคู่ที่สวยงามนะคะคุณบี
โอเคเอามือลงได้แล้วค่ะหมดเวลาจับมือ
นะครับผมเอ้ยคุณหมิว
หมดแล้ว จะบอกว่าพี่ๆสามารถจับมือน้อง
ขออนุญาตพี่ๆทุกท่านนะครับ
ได้นะคะเราจะเต้นรำ
ใช่
ค่ะเพราะว่าเป็นการเราก็ดูสุภาพมาก
จริงๆจริงๆแล้วอะจริงๆแล้วอะครับการจับมือเพื่อเต้นรำมันไม่ได้เป็นเชิงชู้สาวอะไรเลยมันคือ
โอเค สักครู่นะครับพี่เข้มจะ เนี่ยใครถาม
มันเป็นหลักสากล
มันเป็นหลักสากลของการเข้าสังคม
หาซูรินะครับพี่เข้มพามาดูแล้วนะนี
ของคนคนหนึ่งระดับหนึ่งนะครับก็
่
ไม่ต้องคิดเยอะเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
โอเคไหมครับ
ขออนุญาตพี่ๆนะคร
โอเคัไหมฮะเดี๋ยวเด็กๆจะได้ซ้อมกันแล้วก็พี่ๆเขาจะได้ไปพักผ่อนทุกคนค่ะผู้หญิงขาหันแล้วขอบคุณพี่ๆเขาค่ะ
บ ขออนุญาตนะครับโอ้โห ตอนนี้พี่ๆก็เขินนางงามก็เขินนะฮะสลับกันเขินแล้วตอนนี้ผมก็เขินอ้าวนี่ไงมาลี
หนูถามชื่อพี่เขาเลยนะคะพวกใครที่มาถามชื่อพี่เลยพี่ชื่ออะไร
ถามชื่อพี่เขาไว้เลย ถามชื่อพี่เขาไว้เลยตอนนี้ โอ้โห คุยกับพี่เขาหรือยัง
พี่ชื่ออะไรทุกคนถามด้วยนะคะต้องรู้ทำไง
เอ้ยใช่หรอ
ถ้าคุณไม่รู้จักกันพรุ่งนี้คุณจะเต้นออกมาไม่สวยเลย
ครับ ครับ เอาสิ เอาสิเอาสิวันนี้มันเป็นแมตช์ถูกคู่ถูกจังหวะชายชาติทหารมาเจอกับนางงามระดับ
โอเคครับพี่ๆทีมเราทุกคนทั้งหมดครับพรุ่งนี้พอนะคะเจอกันที่
โอ้โหเรียกได้ว่าระดับจักรวาล ชายชาติทหารกับนางงามระดับจักรวาลเขามา battle กันนะพรุ่งนี้คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมไม่ติดตามแฟนๆไม่ติดตามอาจจะพลาดมากๆเลยแล้วเนี่ย
ครับ
เขาจะเต้นคู่กัน
โอเคขอบคุณนะคะพี่ๆครับคุณยืนอยู่กับพี่ลูก
เขา เอา แล้วพี่ๆเขาจะไปแล้ว
ขอบคุณพี่ๆทหารทุกคนค่ะ
พี่เข้มต้องเดินรัวแล้วตอนนี้ขออนุญาตพี่ๆทุกท่านนะครับพี่เข้มขออนุญาตไลฟ์หน่อยนะครับโอ้โหแต่ละคนนะฮะ
เด็กๆยืนอยู่ที่เดิมค่ะ
เป็นการ battle กันที่ ฮะเดี๋ยวพี่ตามเข้าไปเลยดีกว่านะตามพี่ทหารเข้าไปไม่ต้องไลฟ์แล้วนางงามเนาะนะครับโอ้โห
ยืนอยู่ที่เดิมค่ะ
นี่
ทุกคนรู้ชื่อ
โอ้แต่ละคนเดี๋ยวพี่เข้มจะพาไปเจาะลึกกับพี่ๆเขา
เราจะเต้นได้แล้ว
เอาดีกว่าเอาดีกว่า ดูนู่น Mister Global ปีหน้าหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะใช่ไหม
มาค่ะเด็กๆครูจะปล่อยภายใน 5 นาทีให้เสร็จ
เอาแล้วเอาแล้วนะครับ
ถอดรองเท้าค่ะเอาวางไว้ที่ของตัวเองลูกค่ะ
เอาแล้ว โอเคต่อไปสาวๆของเราจะออก
เลย
step แล้วเราไปดูกันดีกว่าทุกคนว่าสาวๆของเราอ่ะจะออก step ใครด้อมไหนแฟนคลับไหนนะครับดูเลยว่าลูกๆของคุณนะ
แล้วกลับมายืนที่เดิมค่ะ
จะจึ้งกันขนาดไหนวันนี้นะครับ ครูครับวันนี้ยากไหมสำหรับ step ที่สาวๆต้องเจอ
ไม่ยากเลยเป็น basic พื้นฐานของการเข้าสังคมที่คนจะเข้าสังคมต้องเรียนรู้ว่า
ดัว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 เร็วลูก
เต้น begin ยังไง
อ่า
ถามว่าจังหวะนี้มันอยู่ใน standard ของการเต้นไหม
มาเร็ว
มันคือ social dance ของการ พื้นฐานของการเข้าสังคมเกาหลีดีกว่าครับผม
อ่า
ที่ ไม่ยากเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเต้นวอลซ์มันยากแล้วมันใช้เวลาเพราะฉะนั้นเราเอาง่ายๆเด็กๆจะได้พัก
ครับ ขอบคุณนะครับคุณครู พี่เข้มต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วตาม schedule นะครับคือพรุ่งนี้มีกิจกรรมบริจาคเลือดสำหรับนางงามแต่เบื้องต้นก็จะต้องคอยดูอีกทีหนึ่งเนาะนะครับหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับแฟนๆไม่ต้องเป็นห่วงนะครับทางทีมงานของเราก็จะคอยดูนะความเหมาะสมแล้วก็คอยดูความปลอดภัยเพราะเราต้อง
ยืนมาเลยค่ะลูก จำง่ายๆนะคะเหมือนที่ครูบอก 1 2 3 แตะ
save นางงามเป็นอันดับแรกอยู่แล้วนะครับ
1 2 3 แตะ
นะฮะ
นะคะเต้นถอยหลังขึ้นมา
เอาแล้วเอาแล้ว
ถอยหลังเสร็จกลับมาข้างหน้านับเป็น 1 บาร์
เอาแล้วตอนนี้ฮะครูปิงครับครูปิง
นะคะ เราจะเต้นแต่ละ figure ก็คือท่าเต้นแต่ละอัน
เรียกได้ว่าอันนี้เป็น อันนี้เดี๋ยวพี่เข้มแบ่งโซนดีกว่าเนาะโซนเนี้ยเป็นโซนของ
3 บาร์ 3 รอบ3 ครั้งในแต่ละ
สาวๆนะครับที่ใครเป็นแฟนคลับมุกนาทาเลีย
นะคะ ผู้หญิงนะคะเริ่มจาก
ใครเป็นแฟนคลับของพรีมนะฮะมะลิ
ถอยเท้าขวาเป็นเท้าแรกเวลาเตรียมพร้อมให้เราเอาเท้าขวายืนไว้แบบนี้เลย
นะครับผมขอนแก่นสุพรรณบุรี
นะคะ
อุตรดิตถ์นะตราดโอ้โหหลายคนเลยวันนี้ดู
เริ่มจากถอยเท้าขวานับเลยนะลูกถอย3ก้าวแล้วแตะ
ทุกคนดูนางงามก่อนอยู่กับพี่เข้มก่อนทุกคนอย่าเพิ่งตามพี่ๆเข้าไป
ขวา ซ้ายขวา แตะ
ทุกคนพักก่อนนะทุกคนต้องหยุดก่อนทุกคนต้องแบบนับ1
ได้ไหมลูก
ถึง 10ตาเข้มตาม
แล้วเวลาแตะนะลูกไม่ต้องแตะยาวไปข้างหลังเพราะว่าแตะยาวไปข้างหลังมันจะเป็น dance ทันทีมันจะเป็น
เข้มตามไม่ได้ถ้าตาเข้มตามไปปุ๊บ
one two three
แม่ปุ้ยอาจจะเล่น งานตาเข้มได้เลยนะพัก ก่อน
one two three hey one two three hey มันจะเป็นแอโรบิกทันทีนะคะลองดูนะลูกถอยเท้าขวานะ five six seven eight one two three แตะ
นะครับมีซู ซู นั่น นี่ดูพี่เตยน่ารักไหมดูนี่ทุกคน
one two three แตะ one two three แตะซ้ายขวาซ้ายแตะขวาซ้ายขวาแตะ
โอ้โห
ซ้ายขวาซ้ายแตะขวาซ้ายขวาแตะเพราะฉะนั้นเราจะเต้นอันนี้
แฟนคลับทุกคนทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
อ้าว ขยับมาข้างหน้าหน่อยค่ะข้างหลังถึงในเก้าอี้
พอพี่ๆทหารไปหายกันไป
เตยทายเหรอ
แล้ว
หมดเลย
ค่ะ
เตย
ไม่ได้นะ
ก็ออกมาทายาที่อื่นไหมทำไมต้องไปทาตรงกลางที่เขาเต้นงง
อ่ะต่อค่ะต่อค่ะมา เอาใหม่นะคะ ขวาซ้ายขวาแตะซ้ายขวาซ้ายแตะนับหนึ่งครั้ง
ตอนนี้พี่เข้มไม่สามารถคุยกับน้องๆได้แต่พี่เข้มให้ดูภาพก่อนเพราะว่า
เราเต้นสามครั้งเท่ากับเราเต้นขึ้นลง
น้องๆต้องใช้สมาธิในการเต้นนะแฟนคลับ
นับรวมกันหกครั้งโอเคไหมลูกพร้อมนะคะ
รอก่อนนะต้องรอก่อนนะทุกคน
five six seven eight ขวาซ้ายขวาแตะซ้ายขวาซ้ายหนึ่งละขวาซ้ายขวาแตะซ้ายขวาซ้ายสองแล้วค่ะขวาซ้ายขวาแตะซ้ายขวาซ้ายหยุด โอเคโอเค เรายังไม่รู้ว่าไปไหนต่อไงมันถอยไปได้เป็นเรื่องปกติลูกไม่เป็นไรนะคะ
ให้พี่ๆทหารไปพักผ่อนครับเพราะว่าพี่ๆทหารนะซ้อมแล้วรอบแรก
ต่อนะคะ
แล้วก็ตอนนี้เอามาจับคู่กับสาวๆพอจับคู่เสร็จปุ๊บก็เป็นคิวของสาวๆที่ต้องซ้อมบ้างนะครับ
ต่อไปเราจะเต้น นิวยอร์ก ชื่อท่านิวยอร์กแต่ถามว่าจำเป็นต้องจำไหมไม่ต้องจำก็ได้ลูก
และเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะต้องมา battle กันนะครับทุกคน
นะคะแต่ให้จำว่าหันหน้าออก
นะฮะ นี
ดังนี้นะ
่ นะครับ battle
ไม่ว่าเราจะเต้นไปทางไหน
อ่ะ เดี๋ยวพี่เข้มจะพาไปดูทีละสองแถว
basic 1 2 3 ก็ยัง ต้องเต้นแบบนั้น
ทุกคนพี่เข้มจะพาไปดูทีละสองแถวพี่เข้มไม่สามารถเดินลงไปได้เพราะว่า
นะคะ นิวยอร์กคือหันหน้าออก เราจะถอยเท้าขวา
สาวๆกำลังซ้อมกันอยู่นะครับ
1 ก้าวเท้าซ้ายมาด้านข้าง 2
เดี๋ยวทุกคนเป็นกำลังใจกันข้างบนกับพี่เข้มนะ ครับผม
3แตะ
เดี๋ยวพี่เข้มมาขยับแถวนี้บ้าง
เสร็จแล้วถอยกลับไปทางด้านขวา
เอาแล้วนี่
1 2 3แตะกลับอีกหนึ่งครั้งค่ะ1 2 3ครบ3แล้วใช่ไหมคะครั้งสุดท้ายเดินไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ1 2 3แตะแตะไว้นะ เสร็จแล้ว turn กลับไปข้างหลัง นะคะนับ1 2 3นะถอยเท้าขวาไปด้านหลังนะลูก1 2 3ลงไปช้าๆ1 2 3แตะ
เออนั่น
จบ นิวยอร์กเอามาอีกครั้งนึงค่ะเอามาอีกครั้งนึงลูกได้ไหมได้ไหมเห็นไหมเห็นไหม
เอาดู เอา
เอาใหม่นะคะ
นี่แหละ นี่คือพยายามซอยให้ทุกคนเห็นกันแบบจะๆแล้วนะครับ
ช้าๆลูกเดี๋ยวครูให้เข้ากับเพลงก่อนปล่อย พร้อมนะคะคนไหนที่คิดว่าตาพร่าแล้วแบบใส่คอนแทคถอดทิ้งเลยใส่อันใหม่
อ๋อ
พร้อมนะคะ
นี่นะครับ
five six
งานพวกนี้ทุกคนพลาดกันไม่ได้เลยนะ
seven eight ขวาซ้ายขวา
เรียกได้ว่าเป็นการ battle ที่สมศักดิ์ศรีมากทุกคน
แตะ ซ้ายขวาซ้ายแตะ
นะแล้วดูนี่
ขวาซ้ายขวาแตะ
ดูนางงามของเรานะฮะจะต้องมีความสามารถในเรื่องของการเต้นลีลาด้วยโอ้โห
ซ้ายขวาซ้ายแตะ ขวาซ้ายขวาแตะ
ได้เลยเดี๋ยวพี่เข้มบอกให้นะครับสำหรับคนที่
ซ้ายขวาซ้ายหันหน้าออกขวาซ้ายขวาแตะ
เชียร์น้องพีมนะครับ ใครอยากจะฝากอะไรฝากมาได้เลยพิมพ์กันมาได้เดี๋ยวพี่เข้มบอกให้ทุกคน
ซ้ายขวาซ้ายแตะขวา
พี่เข้มสัญญาว่าจะบอกให้ทุกคนเลยนะครับใครเป็นแฟนคลับใครดูนะ
ซ้ายขวาแตะครั้งสุดท้ายขวาซ้ายหมุนขวาซ้ายขวาแตะหยุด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 ที่ว่าใครยังอยู่เหมือนเดิมถูกใส่ผิดขาแสดงว่าหมุนผิดลูก ถูก โอเค โอเคถูกหมด
อืม
ที่ถูกหมดเพราะอะไรรู้ไหม พอกูเดินมาพูดเป็นแบบนี้ อ่ะ
สาวๆอ่ะ
จำได้ไหมลูกอันนี้
พลังก็ไม่เคยหมดจริงๆนะแฟนๆ
ง่ายมากเลยไม่ว่าเราจะหมุนยังไงก็แล้วแต่ลูกต้องเป็นหนึ่งสองสามแปดผู้หญิงไม่มีหมุนมาข้างหน้าเลยหมุนถอยหลังอย่างเดียว
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะแต่ละคนคือแบบกิจกรรมทั้งวันก็คือสู้สู้ตลอด สู้แบบ อือหือ
หนึ่งสองสามแตะ แล้วนะคะเวลาหมุนกลับไปนะคะหมุนให้ครบรอบแล้วหันมาเจอคู่ตัวเองนะลูกถ้าหนูหมุนไปปุ๊บไปเจอคนคู่คนอื่นแสดงว่าผิดนะคะ มันจะทำให้เพื่อนอีกคนนึงไม่คู่หายนะคะ อ่ะ เอาใหม่นะคะเราจะเริ่มกันตั้งแต่แรกนะคะพอหมุนจบปุ๊บเดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยนะคะ ไปเร็วจบเร็วเลิกเร็วลูกพร้อมนะ five six seven eight ขวาซ้ายขวาแตะ
ถูกต้องครับ พี่เข้มเชื่อว่าปีนี้พอจบจากกองปุ๊บอะทุกคนก็จะได้มิตรภาพไปเพราะว่ากิจกรรมทุกกิจกรรมอะ
ซ้ายขวาซ้ายแตะ
มันส่งให้นางงามทุกคนอะทำกิจกรรมร่วมกันทุกคนนะครับพี่
one two three one two three สองนะ
ทุกคนก็จะเขาเรียกว่าไงก็จะได้มิตรภาพไปด้วย
one two three อีกหนึ่งครั้ง one two three go one two three
พี่เข้มเชียร์น้องๆทุกคน cheer up ทุกคนให้ energy ทุกวันนะครับ พี่เข้มก็เป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวด
one two three
Mister Global มาก่อน พี่เข้มก็จะรู้ว่าการประกวดอะแต่ละวันอะ
อีกหนึ่งที two three เดินกลับมาแล้วเตรียมหมุน two three หมุน
มันค่อนข้างที่จะต้องใช้พลังเยอะมากนะครับและยิ่งเป็นผู้หญิงดังนั้นแล้วผู้หญิงแต่ละคนก็ใช้พลังเยอะเช่นเดียวกันมากกว่าผู้ชายด้วยซ้ำ
one two three เฮ้ย you guys โอเค ต่อนะคะ
พี่เข้มก็จะคอยให้กำลังใจน้องๆเนี่ยแหละครับทุกๆวันเลย
แล้วเราก็จะเต้น basic
นะครับ
อีก3 บาร์อันเนี้ยคือ1 บาร์ละอ่ะต่อนะคะ
ใครหมดกำลังใจใครเหนื่อยใครท้าเราก็จะให้กำลังใจกันนะครับบอกได้คำเดียวว่า
เราจบอย่างนี้ใช่ไหมเราก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าต่อเลย one two
น้องๆสู้ เรียกได้ว่าคุณผู้ชมน้องๆสู้แบบ
three
หลังชนฝาเลยแบบสู้แบบโอ้โหไม่ยอมคันเลยนะฮะ
one two three one two
ยายมุกมาแล้วนะฮะยายมุก
three สองบาร์แล้วพอเต้นครบสามบาร์แล้วหยุดไว้ก่อนนะลูก
ยายพีมยายมะลินะครับตอนนี้นะครับ
one two หยุด อ่ะทีนี้
มาความสวยความสวย
เราเต้นนิวยอร์กหันหน้าออกใช่ไหมอันต่อไปคือ
ความสวย
hand to hand
ความสวยของแต่ละคนดูนั้น
hand to hand คือนิวยอร์กหันหน้าออกอย่างนี้ hand to hand หันหลังลงค่ะ one two three นะคะอ่ะลองดูนะคะ five six seven hand to hand one two three แตะ one two three แตะ one two three แตะอ่ะเอาใหม่ค่ะ แล้วมือไม่ต้องแบบนี้นะ one two three one two ไม่ต้องเป็นแดนเซอร์ลูกทุ่งนะลูกเรากำลังเต้นรำอยู่มือข้างหนึ่งเราจับผู้ชายไว้ อีกข้างหนึ่งนะ
จะไปเข้มลงไปข้างล่าง
นะคะเราไม่ต้องใส่จริตแรงมากเพราะว่าชุดเรายาวพรุ่งนี้นะคะลูกคนไหนเป็นเกาะอกชุดยาวใส่จริตแรงมากเหยียบชายกระโปรงหลุดลงมาอีก
โอ้โหนี่
ระวังนะคะ
โอ้โหโอ้โหคุณหมิว
เอาใหม่นะคะ
คุณหมิวของเรา
เอาใหม่ตั้งแต่แรกตั้งแต่แรก้ตั้งแต่แรก
โอ
เอาพร้อมนะคะ
แม่ทราย
five six
ผู้ไม่เคยตายกับทุกกิจกรรม
seven eight ขวาซ้ายขวาแตะซ้ายขวาซ้ายหนึ่งบาทขวาซ้ายขวาแตะซ้ายขวาซ้ายสองบาท
คุณขิม เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
Three one two three หันหน้าออก
เป็นไงล่ะ กทม
one two
พี่เข้มเข้าไปตรงนี้ไม่ได้
three
ถ้าพี่เข้มเข้าไปปุ๊บ
one two three
พี่เข้ม
one two three
อาจจะโดน ไม่ก้านคอหรือไม่ก็อาจจะโดน
หนึ่งครั้ง หมุนถอยหลัง one two three basic one two three หนึ่ง
สไปอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ คิก
bar one two three
อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละเอาง่ายๆโดนแน่นอน ไม่ขาใคร
ซ้าย